ตามมาให้ยังนี่ฮะ ตามมาให้ยังจะไปตัดฟืนจะไปหุงข้าว วันนี้จะทำกับข้าวนะคะ แล้วก็จะไปตัดฟืน ฟืนเอาบ่ไก่ดอกมานี่ สิไปตัดเอาข้างหน้านี่ละ พอดีว่าตัดต้นบักม่วงนะ มันมีฟืนอยู่เพิ่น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 สมุนเพิ่นอยากไปกันนะมันอย่าไปอย่าไปอยู่ตรงนั้นแม่ไปเอาฟืนซื่อๆ เฮ้ย อย่าพาน้องออกไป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 เร็วไปไปเข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไปพาน้องเข้าไป ไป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  เฮ้ยเห็นหมาใหญ่ก็แล่นกุบนี่ โอ้ยรถส่งสินค้า นี่นะตัดฟืนตรงนี้นะคะมันอากาศหนาวแล้วนะ ฟืนก่อนเด้อฟืนไป เนี่ยตรงนี้ก็ฟืนเยอะนะ ไปตัดเป็นงาเลยเอาเป็นงาก่อนก็ได้ งาหนึ่งก็พอ <laughs> ลูกหลานคอยเอา ไปไป งาหนึ่งก็พอ ไปไป แล้วไปไปไปเด็กๆได้ฟืนแล้ว ได้ฟืนมากองหนึ่ง ต้องไปไกล ทีแรกก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวโคก ไปเอาฟืน ไป หุงข้าวเด้อนี่หุงข้าว ก็เสียดบุกตำบักหุง บ่ทันแล้ว นะ ติดแล้วนะคะติดแล้วโอ้ หุงข้าวเด้อบาดนี่ นี่เรียบร้อย หุงข้าวก่อนบ่ได้ใส่แก๊สนะใส่เตาถ่านเอามานี่ ฮะ แบบลองธรรมชาติก่อนมานี่ กินตำแตงบ่มาจังไดเนาะมานี่เนาะ อยากกินตำแตงอ่ะ ทำกับข้าวกินก็แซ่บอยู่ ว่างๆสิไปหาฟืนก่อน ฟืนธรรมชาติ มีสองหม้อนะเดี๋ยวอันนี้ไว้ใช้ที่หลังก็ได้ อืม ใส่น้ำไม่เยอะเขาว่าแป๊บเดียวสุก สมุนรอกิน วันนี้ทำแบบธรรมชาติ น้ำซาวข้าวนี่เราไม่ต้องใช้เยอะ มากเพราะว่าวิตามินมันจะหมดเขาว่าอย่างนี้นะ ก็เอาวิตามินไว้ก่อน พอแล้วเฮ้ย อือหือเรียบร้อย วิ ว้า ใบตองพูดนะใบตองที่พูดแบบนี้โอ้ พี่น้องอยากกินตำบักแตง โอ้ย พัด ใส่พริกแห้งก็ได้โอ้ โอ้ย หนูวะ สิ เขานี่ที่ทุกบ่น่าบาท สุกแล้ว ไม่กลัว